รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีโทรทัศน์ไทยทีวี ร่วมกับบริษัท S&C Emporium จำกัด โดยชิมไปบ่นไป ตั้งใจเสนอ หมุนตามล้อ ล่อเต็มพุง ร่วมเดินทางโดย ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ผลิตภัณฑ์ง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ S Matrix สุดยอดอาหารพืช ผลิตภัณฑ์ Starwell AJDVD และเครื่องเล่นคาราโอเกะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง Blue Gold Coffee กาแฟชะมดแท้ 100% เลี้ยงตามระบบนิเวศธรรมชาติ อาหารอร่อยๆ มีอยู่มากมายหลายชนิด และแต่ละจังหวัดของไทยก็มีจุดเด่นของความอร่อยที่มากมาย ที่โดดเด่นทั้งเรื่องของรสชาติ รูปลักษณ์ของอาหารที่มีสีสันสะดุดตาจนเป็นที่เลื่องลือไปทั่วโลก เพราะเสน่ห์ปลายจวักของพ่อครัวแม่ครัวไทยที่อยู่ตามร้านอาหารทั่วประเทศนั้นมีมากมาย จนเราอดใจไม่ไหว ที่จะต้องเดินทางเป็นตัวแทนไปหาของอร่อยทั่วไทย มาให้ท่านได้รู้ซึ้งถึงรสชาติ ความอร่อยทั่วไทยที่ไม่ว่าจะหลบซ่อนความอร่อยอยู่ที่ไหน เราก็จะตามไปเสาะแสวงหามาให้ท่านชิมในหมุนตามล้อ ล่อเต็มพุง
สวัสดีค่ะเบนซ์มนัญญาค่ะเบนซ์นะคะก็จะมาอาสาสมัครพาคุณผู้ชมค่ะไปหาของอร่อยๆทานนะคะแล้ววันนี้ค่ะก็ยังอยู่ที่พิพิธภัณฑ์อยู่สุขสวรรค์กับคุณอานรงค์เช่นเดิมนะคะแล้ววันนี้ค่ะคุณอานรงค์จะพาไปชมส่วนที่น่าสนใจของอาคารที่เหลือนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ช่วงหมุนตามล้อสนับสนุนโดย Starwell สินค้าหรูคู่ครัวคุณ ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสตราง่วนศูนย์ ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง Blue Gold Coffee กาแฟชะมดแท้ 100% เลี้ยงตามระบบนิเวศธรรมชาติ ชีวิตติดสายน้ำ บ้านทวีรัก เลียบคลองทวีวัฒนา พุทธมณฑลสาย 3 โทร 081-909-3186
โอ้ยคุณอาค่ะนี่มีแต่ตะเกียงทั้งนั้นเลยตั้งแต่บนห้องยันข้างล่างเลยนี่ก็ยังเป็นตะเกียง
ฮะ
คุณอาค่ะอยากจะถามทราบนิดนึงว่าทั้งหมดที่อยู่ที่เนี่ยค่ะคุณอาพอประเมินราคาคร่าวๆได้ไหมคะ
ค่าของทั้งหมดประเมินราคามันประเมินไม่ได้มูลค่าเพราะของเก่าเนี่ยมันอยู่ที่ ความชอบของตัวบุคคลอย่างสมมติเราจะขาย
ค่ะ
บอกตะแกรง ตะเกียงตรงนี้
ค่ะ
จะขายคุณ200,000บางคนก็10,000ก็ไม่ซื้อแต่บางคน300,000ก็ซื้อ
อื ม อ
ใช่ไหมฮะ
ืมแล้วมีไหมคะคุณอาที่บางคนเนี่ย เข้ามาปุ๊บแล้วเขาอยากได้ชิ้นเนี้ยเขาถามว่าราคาเท่าไหร่มีไหมคะเคยมีไหมคะ
มีฮะขอซื้อเลย
ขอซื้อเลยแล้วคุณอาขายไหม
ไม่ได้ขาย
อ๋อไม่ขาย
<laughs> ไม่ได้ขายเพราะว่าเราต้องจุดประสงค์ของเราเนี่ยเราจะ
ทำพิพิธภัณฑ์ให้คนเข้ามาดู
ให้เด็กรุ่นหลังได้ศึกษาได้ว่าคนโบราณสมัยก่อนปู่ย่าตาทวดเขาใช้ยังไงมา
ค่ะแล้วคุณอาก็สะสมทุกอย่าง
นะ
ด้วยความรักแล้วก็ความชอบใช่ไหมคะ
ฮะ
อู้อันนี้คือ
สมัยก่อนหาดูได้ยากเพราะว่าอันนี้มันจะเป็น คนที่มีสมบัติจริงๆนะ
ก็คือคนที่พอมี
ใส่
ใส่ทอง
มันก็เหมือนเซฟในปัจจุบัน
ค่ะ
เขาใส่กุญแจต้องใส่2 ดอกแล้วเสร็จแล้วดูตัวนี้มันเหล็กใช่ไหม
อ๋อ แข็งมากเหล็ก
อันนี้ก็จะใช้โซ่ แล้ว
ลาก
ก็เจาะพื้นไปล่ามก็ต้นเสาหรือล่ามก็คานมาอีกที
อ๋อเหรอคะ
ยากมากๆเลยเงินทองสมัยก่อนนี่จะเป็นเนี่ย
เออ
แล้วแต่ฐานะ
แล้วแต่ฐานะใหญ่หน่อยก็ถือว่ามหาเศรษฐี
อันนี้ก็จะเป็น จักรยานเพื่อจักรยานโบราณนะฮะคือสมัยก่อนใช้เกียร์เนี่ยเพิ่งเป็นยี่ห้อฮัมเบอร์ลาเล่
อืม ค่ะ
แล้วก็จักรยานแปลกก็คือใช้สายพานไม่มีโซ่ ไม่ใช้สายพาน
อืม แล้วนี่เก่าไหมคะ
อันนี้เก่ามาทำสีใหม่ฮะ
มาทำสีใหม่ renovate ใหม่หมด เบาะใหม่
อันนี้ 65ก็คันนี้แหละที่มาสร้างพิพิธภัณฑ์ได้ทุกวันนี้
อ๋อคันนี้เหรอคะ อ๋ออุ้ยอันนี้เหมือนกับเครื่องฉายหนังเลยอะค่ะคุณอา
อันนี้เครื่องฉายหนัง สมัยก่อนฮะไอ้จอซีมาสโคปอะไรพวกเนี้ย
โอ
คือ้เรามาให้ดูฟิล์มหนัง
อันนี้ฟิล์มจริงๆป่ะคะ
ของจริงทั้งหมดในนี้ไม่มีของปลอมครับแล้วนี่เครื่องอันนี้ก็
คือถ้าไม่มีที่คือถ้าใครชอบของเก่าแล้วก็เด็กรุ่นหลังสมัยก่อนเนี่ยถ้าอยากจะมาดูเนี่ยคือแม่อยากจะแนะนำที่นี่เลยเพราะว่าทุกอย่างเก่าหมด
ฮะ
แล้วก็ไม่ได้เมคขึ้นมา
ไม่เพราะว่าสมัยก่อนมันมูลค่าไม่เท่าไหร่
ตรงรูตรง
อันนี้ก็ทำจำลองด้านหน้านั่งขายตั๋วฮะ ด้านหน้า
อ๋อ
อันนี้นั่งขายจำหน่ายบัตร ให้ทำเข้า
อันนี้คือช่องขายตั๋วใช่ไหมคะคุณอา
ครับ
แล้วถ้าอย่างนั้นวันนี้รับกี่ตั๋วดีคะ <laughs> อ่ะออกไปข้างนอกดีกว่าค่ะ วันนี้ก็โหรู้สึกว่าได้ความรู้เป็นอย่างมากเลยก็ต้องขอขอบคุณคุณอาณรงค์มากเลยนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเก่าแล้วถ้าใครสนใจที่จะมาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้คุณอาณรงค์มีอะไรจะฝากกับท่านผู้ชมไหมคะว่าที่นี่มายังไงมีเบอร์ติดต่อยังไงค่าเข้าแบบไหนยังไงบ้าง
ครับ อ๋อที่นี่ก็เดินทางจากกรุงเทพมาที่นี่ประมาณ100 กิโลประมาณชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงเดียวฮะ
ไกลมากก็ไม่ถือว่าไกล
แล้วก็อยู่จังหวัดปราจีนบุรีนะฮะ
ค่ะ
ถ้าสนใจก็ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ 037
037
218 551ถึง2นะฮะ
037 218 551 ถึง 2ใช่ไหมคะ
8 5 5 1 2 5เปิดทุกวัน
ก็เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเลย
เวลาตั้งแต่8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น
อ๋อ ตั้งแต่8โมงเช้าปิดก็5โมงเย็นใช่ไหมคะ
ครับ แล้วค่าเข้าชมก็ไม่แพงนะครับเพราะว่ามันเกินคุ้มก็ผู้ใหญ่80เด็ก30
ค่ะ ค่ะ
บาท
อาอ๋อ
ต่างชาติ 150นะฮะมา
อ๋อค่ะ
คุณมาชมเนี่ยมันมากกว่าที่คุณคิด
ค่ะ
นะเกินคุ้มเพราะว่าของเก่าที่ปู่ย่าตาทวด มาเนี่ยก็อยากจะเชิญเพราะบางคนนึกว่าพิพิธภัณฑ์บางที่มันมี 2-3 ชิ้นอะไรเงี้ยมาตั้งพิพิธภัณฑ์มันก็ไม่ใช่นะที่นี่คุณเดินไปครึ่งวันก็ไม่หมด
ใช่ใช่ ที่นี่เยอะมากๆค่ะรับประกันได้นะคะ
นะฮะ
ถ้าใครสนใจก็ขอเชิญที่นี่นะคะ จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณอานรงค์อีกครั้งนะคะ แต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะคุณผู้ชม ช่วงหน้านี่เบนจะพาไปตะลุยร้านอาหาร มีอาหารอะไรอร่อยๆแนะนำกันบ้าง อย่าลืมค่ะ เดี๋ยวไปติดตามกันช่วงหน้านะคะ ขายเท่าไหร่นะคะหน้าร้าน
ถ้าจัดเสร็จอยู่แล้ว ราคาส่งฮะขายราคาส่งก็อยู่ที่ตั้งแต่80 บาทถึง500 บาทครับ
แล้วถ้าหนูจัด5 บาท <laughs> หนูประดิษฐ์ประดอยไม่ได้จริงๆ
<laughs> ครับ
หมุนตามล้อห่อลุยสวนสนับสนุนโดย Starwell สินค้าหรูคู่ครัวคุณ ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสตราง่วนศูนย์ ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง Blue Gold Coffee กาแฟชมดแท้ 100%เลี้ยงตามระบบนิเวศธรรมชาติ ชีวิตติดสายน้ำ บ้านทวีรัก เลียบคลองทวีวัฒนา พุทธมณฑลสาย 3 โทร 081 909 3186
ช่วงห่อลุยสวนก็ยังอยู่ที่เดิมค่ะ ที่บ้านไม้ดอกไม้ประดับบ้านดงบังนั่นเองนะคะ แล้วเบนก็ยืนอยู่ที่นี่เลยค่ะ สวนบอนไซนั่นเอง จะมีความน่าสนใจยังไง เดี๋ยวตามเบนไปหาเจ้าของกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุงประเสริฐตอนนี้นะคะเบนก็อยู่กับเจ้าของสวนบอนไซแล้วนะคะสวนบอนไซไม้ประดับนั่นเองนั่นก็คือคุณลุงประเสริฐค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งนั่นก็คือพี่เฉลิมค่ะ สวัสดีค่ะพี่เฉลิม
ครับสวัสดีครับ
อันนี้คือ บอนไซไม้ประดับใช่ไหมคะคุณลุงประเสริฐ
ตัวนี้เป็น ไม้ดัดครับ
ไม้ดัดเหรอคะอ๋อไม้ดัดแล้วมีความแตกต่างยังไงอะคะ
ครับ ก็แตกต่างไม้บอนไซกับไม้ดัดเนี่ยไม้ดัดจะเป็นไม้เล็กที่ใช้ลวดดัดแต่บอนไซนี่เป็นไม้โครงสร้างใหญ่
อ๋อ อ๋อบอนไซข้างนอกใช่ไหมคะ
ครับ
และนี่ก็คือไม้ดัด อันนี้ก็คือดัดแล้ว
อันนั้นดัดแล้วครับ
แล้วทำไมมันไม่เขียวๆอย่างเงี้ยคะ
อันนี้เราจะทิ้งไว้ประมาณ2 อาทิตย์นะเขาก็จะแตกใบใหม่
อ๋ออ๋อก็คือทิ้งเอาไว้2อาทิตย์แล้วก็รดน้ำตามปกติแล้วจะต้องเอาไปตากแดดปะคะถึงจะเจริญเติบโต
ใช่ ตากแดดครับออกแจ้งตากแดดนะครับ
อ๋อแล้วราคามันประมาณเท่าไหร่คะเพราะต้นเล็ก
ต้นเล็กๆที่นี้ต้นทุนนะฮะต้นทุนก็อยู่ที่25 บาท
ๆ25 บาท
ครับ
อ๋อแล้วก็
แต่เราต้องเอาไปจัดใส่กระถางเซรามิกอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อเหรอคะ
ครับเดี๋ยวจะมีขั้นตอนทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ
แล้วบอนไซข้างนอกตรงนู้นกับตรงนี้ ราคาต่างกันมากไหมคะ
มันจะต่างกันเป็นร้อยเท่าเลยครับ
ต่างกันเป็นร้อยเท่าตรงนู้นเท่าไหร่คะบอกได้ไหม
ครับผม ก็มีราคาหลักหมื่นขึ้น
หลักหมื่นขึ้นเพราะว่าข้างนอกมันสวยมากเลยทำไมถึงมีราคาค่อนข้างแพงอะคะ
ครับ เพราะว่าบอนไซมันใช้เวลาทำนานมากอย่างน้อยก็4-5 ปีต้นหนึ่งนะครับ
ต้นหนึ่ง
ครับ
ต่อต้นกว่าจะขายได้
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็ต้องดัดมือด้วยป่ะคะ
ดัดมือด้วยครับ
อ๋อต้องดัดมือด้วยแล้วต้องใช้ต้นอะไรอะคะ ที่เอามาดัด
ก็มีหลากหลายไม้ไทยเราเนี่ยมันจะเล่นได้หลายต้นอย่าง
เอามะลิมาดัดได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับครับ
ไม่ได้ ต้องเอาอย่างเช่นต้นอะไรคะ
เป็นไม้ยืนต้น
อ๋อต้องไม้ยืนต้น
ครับประเภทตะโกพวกมะสังหรือพวกไทรพวกไกรกลางพวกนี้ใช้ได้หมดครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้คือ
ตัวนี้ก็มะสังนะตัวนี้ก็จำลองมาจากบอนไซอีกทีหนึ่งนะครับ
มะสัง อ๋อเหรอคะ
ครับ
ก็คือดัดเสร็จพอมันขึ้นมันก็จะเป็นพุ่มๆสวยๆแบบข้างหน้า
ใช่ครับ
อันนี้เขาส่วนมากส่วนใหญ่เลยค่ะที่คนซื้อไปเขาเอาไปทำอะไรบ้างไปโชว์ไปประดับ
ก็เอาไปโชว์ไปประดับบางทีก็เป็นของขวัญอย่างเงี้ยครับ
อืมเหรอคะอ่ะถ้างั้น อยากลองทดสอบดัดได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
ให้หนูตามจินตนาการหนูเลยเหรอคะโอ้โหบรรเจิดมากจากขาย
ได้ครับ ครับครับ
เท่าไหร่นะคะหน้าร้าน
ถ้าจัดเสร็จอยู่แล้ว ราคาส่งฮะขายราคาส่งก็อยู่ที่ตั้งแต่80 บาทถึง500 บาทครับ
แล้วถ้าหนูจัด5 บาท <laughs> อ๋อมันต้องอย่างนี้เหรอคะ
<laughs>
อ๋อดัดต้นดัดยังไงก็ได้ให้มันเป็น
ดูตัวอย่างฮะดูตัวอย่าง
อ๋อดัดต้น เฮ้ย อึบ มันจะไม่หักเหรอคะ
อ่า ไม่หักครับ
อึดพี่เฉลิมช่วยส่งเสริมพวกเกษตรกรในหมู่บ้านยังไงบ้างอะคะ
อ๋อในส่วนตรงนี้นะครับ เราก็ ส่งเสริมในเรื่องของการ เปิดตลาดนะครับตอนนี้ก็
ชัว ขายดีไหมคะ
ไปเปิดที่ตลาด จตุจักรนะครับ
อ๋อเหรอคะจตุจักร
ครับครับมีจำหน่ายท
ทุกอาทิตย์ครับ
ุกอาทิตย์ครับ
ทุกอาทิตย์จากปราจีนเลย
ครับ
ครับ
แล้วก็
จากหมู่บ้านที่จากที่นี่ปะคะ
ครับ
จากที่
ในส่วนเกษตรกรทั่วไปนะครับก็ให้ปลูก
ไม่เห็นสวยเหมือนพี่เขาเลย
ส่งเสริมให้ปลูกมะสังนะครับเพื่อ
มะสังอันนี้คือมะสังเหรอคะ
ส่ง ครับส่งเสริมให้ปลูกมะสังพอได้ขนาดแล้วก็ทาง สวนของคุณลุงประเสริฐเนี่ยครับก็จะรับซื้อ นะครับรับซื้อเข้ามา
ค่ะ ตายตาย
ตำประดิษฐ์ประดอย นะครับ
หนูประดิษฐ์ประดอยไม่ได้จริงๆอะ
ครับ ไม่ใช่ทรงเดียวนะครับถ้าในช่วง วันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ก็จะดัดเป็น
รูปหัวใจ
รูปหัวใจครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวอยากดูขั้นตอนต่อไปแล้วอะค่ะ
ครับเชิญเลยครับ
นี่ค่ะคุณลุงประเสริฐนี่คือขั้นตอนต่อไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้นี่คือขั้นตอนอะไรอะคะ
ต่อไปก็จะหลังจากที่เราดัดเสร็จแล้ว
ดัดเมื่อกี้ก็คือยังล้นๆอยู่
ครับ ยังล้นอยู่ทีนี้นี่ไม้นี่หลังจาก2อาทิตย์แล้วหรือ1เดือนนี่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็นำมาจัดใส่ลงกระถางเซรามิกอีกครั้งหนึ่งครับ
อ๋อ
เพื่อเพิ่มราคาเพิ่มมูลค่าขึ้นไปอีกทีหนึ่ง
ค่ะก็คือ
จาก25 บาทเนี่ยเราจะเพิ่มมูลค่าเป็น100 บาทขึ้นไป
อ๋อเหรอคะ จากตรงนู้นที่ยังล้นๆก็มีคนสนใจที่จะซื้อไปแบบล้นๆแบบนั้นก็มีใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าพออย่างนี้
ก็มีครับ
พอมันเริ่มเขียวแล้ว
ครับ
แล้วก็เอามาลงกระถางเป็นแบบนี้
ครับผม
แล้วก็มาจัดให้มันสวยงามก็จะเพิ่มมูลค่าขายได้
ครับ
แพงมากขึ้น
แพงมากขึ้นครับผมครับ
ใช่ไหมคะ อ๋อแล้วขายดีไหมคะอย่างนี้
ก็ส่วนมากลูกค้าจะ
จะชอบแบบไหนมากกว่ากัน
มี ก็ถ้าเป็นไม้ดัดก็จะมีอยู่2อย่างอันนี้ก็เรียกทรงมาตรฐานกับรูปหัวใจ
อ๋อทรงมาตรฐานกับรูปหัวใจ
ครับ
รูปหัวใจขอถ้าจะให้เป็นเดาก็คือ ช่วงวาเลนไทน์จะขายดีพวกความรักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอ๋อ
วาเลนไทน์จะขายดีมาก ใช่ครับผม
นี่แล้วดูมันสวยมากเลยทำยากไหมคะพี่
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากเพราะพี่ทำทุกวันแต่ถ้าให้เป็นนั่งลงไปทำยากทันที
นะ
นี่คือเสร็จแล้วใช่ไหมคะโอ้สวยงามตามท้องเรื่องมีนกด้วยแล้วก็อันนี้มีดอกสีม่วงๆด้วย เบ็ดเสร็จแล้วที่จัดเสร็จแล้วราคาที่เอาไปขายเท่าไหร่คะคุณลุง
ถ้าราคาส่งก็อยู่ที่100ครับ
100
ครับ
อ๋อก็ถ้าใครสนใจนี่ก็มารับได้ใช่ไหมคะหรือว่ามีเบอร์ติดต่อที่จะแบบ
ครับ เบอร์มีเบอร์ติดต่อครับ
มีเบอร์ติดต่อเบอร์อะไรคะ
ครับ เบอร์บอกไว้สิ
0814534076 ค่ะ 4076 ค่ะ
0814534076 นะคะถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้เพราะว่าสวยงามมากเลยและอย่างนี้ก็คือดูแลยากไหมคะคุณลุงเพราะว่าอันเนี้ยต้องการแดด
ก็ ต้องการถ้ารด
แต่ส่วนอันนี้
ก็เพียงแต่ว่ารดน้ำทุกวันแค่นั้นเองครับ
รดน้ำทุกวันพาไปเจอแดดบ้างเล็กน้อย
ครับ พาไปเจอเลยบ้างเล็กน้อยครับ
อ๋อโอเค ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงประเสริฐมากๆเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่เฉลิมด้วยขอบคุณคุณพี่ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยที่เสียสละเวลามานะคะแล้วก็
ค่ะ
เหมือนเคยค่ะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะเพราะว่าช่วงหน้าเนี่ยเบนจะพาไปร้านอาหารร้านไหนและอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวตามไปช่วงหน้าค่ะ
ต้องบู๊ด้วยนะเป็นผู้ใหญ่ต้องบู๊เป็นนะยิงปืนเป็นไหม
<chuckles> บูมาเป็นค่ะ
ยิงปืนเออเหรอยิงปืนก็เป็น
ชอบซ้อมยิงปืนเวลาว่างค่ะ <chuckles>
<laughs> ตกใจตกใจ
จริงค่ะ
ไม่ใช่คือ
อยากจะดูเรียบร้อยใช่ไหม
หน้า
เออดูเรื่องละ
ใช่ค่ะหน้าพี่แหม่มแล้วก็เสียงพี่แหม่มอ๋อค่ะค่ะอย่างนี้นะคะค่ะค่ะ
อืม
ช่วงล่อเต็มพุงสนับสนุนโดย Starwell สินค้าหรูคู่ครัวคุณ ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสตราง่วนศูนย์ ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง Blue Gold Coffee กาแฟชะมดแท้ 100% เลี้ยงตามระบบนิเวศธรรมชาติ ชีวิตติดสายน้ำ บ้านทวีรัก เลียบคลองทวีวัฒนา พุทธมณฑลสาย 3 โทร 081 909 3186
ช่วงล่อเต็มพุงค่ะเบนก็ยังอยู่กับผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหารเหมือนเดิมค่ะพี่ต้อยแอคเนอร์สวัสดีค่ะพี่ต้อย
สวัสดีครับ
ร้านนี้อีกแล้วแสดงว่าติดใจ
ก็คุณ
ใครติดใจหนู
ก็คุณติดใจคุณก็บอกคุณยังไม่ได้ทานกุ้งเหรอนี่เขาชอบกุ้งตอนนี้ชอบ่กุ้งพิเศษเพราะว่าน้องเบนนี่เป็นคนที่แบบช่างทานเป็นคนที่ชอบทานชอบ
อ๋อ อ๋อค่ะ ใช ค่ะ
อืม
เที่ยว
ค่ะ
พาไปเที่ยวที่นั่นที่นี่วันนี้ไปเที่ยวไหนมาบ้างวันนี้
โอ้เยอะมากเลยค่ะหลายที่ค่ะ
เหรอ แล้วมีใครพาไป
นี่ค่ะนี่เลยค่ะคุณพี่เฉลิม
โอ้โห พี่เหลิมโอ้โหพี่เหลิมโอ้โหเหมือนเดิมเลยใช่ไหม ครับผม นี่พี่เฉลิมนะครับขวามือของผมกับพี่แหม่ม
นี่ ค่ะ พี่แหม่มคนสวยคนเดิม
เราก็เคยเจอมาอ้าวพี่แหม่มแนะนำเลยวันนี้
วันนี้
อันนี้เนี่ยน้ำลายสอเลยเนี่ย
น้องเบนอยากทานแนะนำน้องเบนทานส้มตำปูม้าค่ะแซ่บ
<laughs> อ๋อ
ส้มตำปูม้า
เวอร์แต่ทานกับเส้นหมี่สดค่ะทานกับเส้นหมี่
แซ่บเวอร์ อ๋อทำไมต้องทานกับเส้นหมี่
นี่ก็
เพราะรสของพี่
สดคะ
อืม
รสชาติจะจัดจ้านมากค่ะทานเส้นหมี่เข้าไปด้วยคู่กันแล้วมันทำให้รสชาติอร่อยขึ้นค่ะและไม่เผ็ดด้วยค่ะและปูพี่จะสดมากนะคะ
อ๋อ
แล้วอีกอันหนึ่งอะไรอ่ะพี่
อีกอันนึงเห็ดผัดซอสค่ะ
อ๋อเห็ด
เห็นไหมคะ
เมนูสุขภาพใช่ไหมคะ
ผัดซอส
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าจะเห็นเป็นแต่เห็ด
เห็ด เป็นเห็ดฟางใช่ไหมครับ
เห็ดฟางเห็ดหอมมีเห็ดสามชนิดอะค่ะ
อ๋อสามสหาย
ผัดเห็ดสามอย่าง
ใช่ค่ะแล้วก็จะมี
อ่าฮะ
กุ้งแม่น้ำกันค่ะกุ้งแม่น้ำของเราจะเป็นกุ้งที่มาจากชาวบ้านที่ตกมาส่งค่ะ
กุ้งแม่น้ำ
อืมขอบคุณค่
ต้องอย่างนี้เลย
อันนี้ตัวใหญ่หน่อยค่ะตัว
ะ
เออเออเออตัวใหญ่
นี้ใหญ่
อืมตัวใหญ่ต้องให้พี่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ค่ะ
ต้อยค่ะ
เออตัวใหญ่ต้องให้ผมอย่างนี้เลยครับต้องหยิบอย่างนี้เพราะผมนี่ไปชิมมาหลายร้านผมก็ต้องหยิบอย่างเงี้ยผมคล่องมากเลย
ตัวนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะ หัวหน้าลองชิมค่ะ
ครับหัวหน้าเชิญเชิญ
ค่ะ
พี่เหลิมยกได้เลยครับครับครับ
ค่ะ
เออเนี่ยนะ
อันนี้กุ้งแม่น้ำตกค่ะ
อืม
ตกจาก
แม่น้ำค่ะ
แม่น้ำท่า แม่น้ำ
ค่ะปลาจีนค่ะ
ปราจีนนี่เลย
แต่วันนี้ได้ตัวไม่ใหญ่ค่ะเพราะว่า
อืมอากาศมันร้อนเกี่ยวด้วยใช่ไหม
อากาศร้อนค่ะ
อืม
คะ
เออแล้วเห็ดเนี่ยผมชอบมากเลยว่ามัน
อันนี้เป็นเมนูสุขภาพค่ะเมนูนี้ขายดีมากมาใครมาต้องสั่งแทบทุกโต๊ะเลยค่ะค่ะ
ครับผม ส้มตำนี่ก็โอ้โหเป็นรสชาติที่แบบ มันไม่เหมือนทั่วๆไปนะผมว่านะ
ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะทำไมไม่เหมือนนะพี่หมอทั้งที่ไอ้ส้มตำมันน่าจะเหมือนกันหมด
จะบอกว่าเราสมมติว่าเราจะมีน้ำไว้ใช่ไหมคะคุณแม่ทำตอนเช้าโขลกพวกนี้เสร็จก็น้ำราดคลุกขึ้นมาเลยค่ะ
ครับ ครับ
ไม่ได้ใช้ครก เส้นเราจะได้กรอบไปตลอดเวลา
อืม อ๋อ
เส้นก็จะไม่แบน
อ๋อมันต้องมี
ค่ะเคล็ดลับนะคะ
อ๋อ อ๋อเป็นเคล็ดลับถ้าเกิดมาจากกรุงเทพหรือมายังไงเนี่ยมาเส้นทาง
อืม
อีเส้นทางมาจากนครนายกเหรอคะหรือว่ามาจากฉะเชิงเทรา
อธิบายนิดนึง มาก็มาที่เนี่ยมาที่เนี่ย
เอามาที่นี่
มาจากที่นี่ยังไงก็แล้วแต่
มาทางไหนได้บ้างคะ
มาทางไหนมาทางแปดริ้วหาฉะเชิงเทราค่ะแล้วก็ทางนครนายกค่ะ
ฉะเชิงเทราก็ได้นครนายกก็ได้ถ้าจะมาที่นี่
ได้ค่ะแต่ถ้ามานี่ร้านชมชนจะมีจุดเด่นคืออยู่ใกล้กับโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรค่ะ
ค่ะ
อืม
ถ้าถึงโรงพยาบาลก่อนมาถึงร้านพี่ก็จะมาอีก800 เมตรก็จะอยู่ซ้ายมือค่ะเขียนว่า
อืม
อืม
ชมชน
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 ชมชนหรือว่าร้านพี่แหม่มนี่ก็พอรู้จักนะ
ค่ะ
เพราะ
อืม
รู้จัก
ว่าผู้ใหญ่แหม่ม
ถามใครก็รู้จักใช่ไหมคะ
<laughs> รู้จักค่ะทำไมก็รู้จักค่ะ
เออ นะฮะต้องบู๊ด้วยนะเป็นผู้ใหญ่ต้องบู๊เป็นนะยิง
อืม
<laughs> บูมาเป็นค่ะ
ปืนเป็นไหมยิงปืนอ๋อเหรอยิงปืนก็เป็น
ชอบซ้อมยิงปืนเวลาว่างค่ะ
<laughs> ตกใจตกใจ
จริงค่ะ
ไม่ใช่คือ
อยากจะดูเรียบร้อยใช่ไหม
หน้า
เออดูเรื่องละ
ใช่ค่ะหน้าพี่แหม่มแล้วก็เสียงพี่แหม่มอ๋อค่ะค่ะอย่างนี้นะคะค่ะค่ะอืม
อืม แล้วมีเบอร์ไหมครับพี่แหม่ม
มีค่ะเบอร์ร้านนะคะ 037ค่ะ212
อ่า ครับ
313ค่ะแล้วก็เบอร์มือถือนะคะ087 132 4283ค่ะ
ธรรมเนียมของรายการเรา
ใช่ค่ะ
นะ เราต้องมี เกียรติบัตรนะมอบให้กับพี่แหม่มการันตีของความอร่อยนะครับ
นี่มีเกียรติบัตรมอบให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าติดไว้เนี่ยโอ้โหคนรู้เวลานี้อร่อยมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เราถ่ายรูปคู่กันอย่าลืมติดรูปผมไว้ด้วยนะผมมาจะได้จำได้ลดให้ผมด้วย
ค่ะ
<laughs>
ค่ะพี่แหม่มแล้วก็ยังไม่หมด
เดี๋ยว มีอะไรอีกน้องเบนซ์
ใช่ค่ะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะก็ยังมีผลิตภัณฑ์ของง่วนเชียงมอบให้ที่ร้านด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องเบนขอบคุณ
ง่วนเชียงที่นี่ใช้ง่วนเชียงอยู่เนี่ย
ใช่ค่ะ
แต่
เต็มครัวเลยใช่ไหมคะ
เพราะว่าง่วนเชียงนี่มันอยู่คู่คนไทยมา103
ใช่ค่ะ
ปี นะครับ
103 ปีแล้ว
103 ปีโอ้อร่อยมาก
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะแล้วก็สำหรับช่วงนี้นะคะรายการ หมุนตามล้อล่อเต็มพุงก็ได้หมดเวลาลงแล้วค่ะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะเราจะพาไปสถานที่ที่น่าสนใจที่ไหนบ้างแล้วก็ร้านอาหารร้านไหนที่อร่อยบ้างติดตามชมสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราทั้ง4คนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะก็เบนก็ได้ไปเดินดูเครื่องฉายหนังที่สมัยก่อนเขาฉายกันจริงๆนะคะแล้วก็จักรยานเป็นของสมัยเก่าสมัยก่อนนะคะแล้วก็ดีค่ะรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกทึ่งว่าของเก่าเนี่ยมันมหัศจรรย์ค่ะวันนี้เหรอคะที่ไปสวนไม้ดัดบอนไซเหรอคะ ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นตอนไปดัดค่ะเพราะว่าในชีวิตของเบนเนี่ยไอ้เรื่องที่ ผู้หญิงเขาทำกันเบนไม่ค่อยจะถนัดอะไรเลยปักคอติดดัดนู่นดัดนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ใช่เราแล้วทีนี้เราก็ได้ไปลองดัดดูมันก็ไม่ประสบความสำเร็จหรอกค่ะ <laughs> แต่ว่าก็ดีค่ะก็สนุกดีค่ะมันก็ได้เป็นความรู้ใหม่ ว่าบอนไซมันก็ ราคาก็ไม่ถูกแล้วก็การปลูกกว่าจะขายมันก็ยากก็อย่าไปต่อเลยนะคะเพราะว่าราคาก็ค่อนข้างสูงแต่ว่าการเพาะปลูกเนี่ยมันก็ยากเหมือนกันแล้วก็ใช้ระยะเวลานานค่ะแล้วก็คุณลุงที่เป็นเจ้าของสวนบอนไซนะคะก็ รู้สึกว่าเขาก็บอกว่าไม่ได้ขายแพงเลยค่ะก็ดีค่ะเมนูอาหารวันนี้นะคะก็จะมีผัดเห็ด3อย่างคนที่รักสุขภาพก็แนะนำเลยนะคะแล้วก็กุ้งเผาค่ะถึงวันนี้ที่ร้านชมชนตัวจะเล็กนะคะแต่โอกาสหน้าเนี่ยก็ใหญ่แน่นอนค่ะเพราะว่าด้วยสภาพอากาศที่มันร้อนมากนะคะแล้วก็มีตำส้มตำปูม้าที่รสชาติเด็ดดวงมากๆเลยค่ะหาทานที่กรุงเทพไม่ได้นะคะปูม้านี่สดจริงๆค่ะแล้วก็ทานกับเส้นหมี่ จะบอกค่ะว่าอร่อยจริงๆก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านนะคะมาทานอาหารที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะที่ร้านชมชนค่ะเป็นร้านหนึ่งที่เป็นแนะนำนะคะก็มาไม่ยากค่ะอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลอภัยภูเบศรนั่นเองนะคะก็หาไม่ยากเลยค่ะเห็นพี่แหม่มบอกว่ามาแค่800 เมตรเท่านั้นเองนะคะก็แนะนำเลยค่ะร้านชมชนค่ะอร่อยจริงๆ